มาแล้วครับนักกีฬาไทยเรานั้นก็คือนิลาวัลย์นะครับอยู่ในมุมแดงนักกีฬาเวียดนามอยู่ในมุมน้ำเงินครับ
นิลาวัลย์ เตชะสืบนะครับ นักมวยจากลำปางนะครับเหรียญเงินมวย ชิงแชมป์เอเชียนะครับล่าสุด
นักกีฬาของเวียดนามนะครับก็คือนายูเย็นนะครับ นักกีฬาไทยนิลาวัลย์นั้นได้เปรียบช่วงชกนะครับสูงกว่ายาวกว่า
เรามาในมุมแดงนะครับดูช่วงแขนช่วงชกนี่ยาวกว่าชัดเจนนะครับ1-2 สวยครับ
นิลาวัลย์ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะเมื่อไม่ตั้งการ์ดเนี่ยแล้วก็นักกีฬาเวียดนามนั้นพยายามที่จะ เดินเข้าใส่นะครับ
คือเขาเล็กกว่าแต่ว่าได้ความคล่องตัวนะครับนี่ครับตั้งการ์ดต่ำเลยครับนิลาวัลย์
คือธรรมชาติของนักมวยที่เสียเปรียบในเรื่องรูปร่างก็พยายามที่จะเข้าไป ต่อยในวงในนะครับส่วนนิลาวัลย์เองก็พยายามที่จะเล่นวงนอกนะครับออกมาชิ่งหาจังหวะดัก 1-2 นะครับปล่อยมัดแยบรบกวนก่อนแล้วก็ตาม สายตาดีครับนิลาวัลย์เตชะสืบนะครับ
เป็นดีกรีเหรียญทองแดงเอเชียนเกมส์ปี 2018 ด้วยนะครับนิลาวัลย์
54 กิโลกรัมนี่สูงยาวแล้วก็ คุมน้ำหนักได้ขนาดนี้นี่ถือว่ายอดเยี่ยมครับ
ในช่วงชิงแชมป์เอเชียนี่นิลาวัลย์ยังเป็น 57 กิโลกรัมนะครับนี่ปรับลดลงมาเหลือ 54 นะครับ
รีดน้ำหนักไป3กิโลเลยนะฮะ20 วินาทีสุดท้ายก่อนหมดยกแรกครับ คู่ชิงชนะเลิศมวยสากลหญิง รุ่นน้ำหนัก54 กิโลกรัม หมดยกที่1ครับ
ที่2ครับนิลาวัลย์ เตชะสืบเจอกับนายูเย็นนักชกจากเวียดนามนะครับ
นิลาวัลย์ในปีนี้26 ปีแล้วนะครับเป็นสาวจากลำปาง แต่ว่าเธอเนี่ยลงแข่งขันซีเกมเป็นครั้งแรกครับ
รอบที่แล้วนี่ชนะเจ้าภาพฟิลิปปินส์มา 3-2 นะครับ
ชนะเจ้าภาพฟิลิปปินส์นี่ก็หืดขึ้นคอพอสมควรนะฮะ
ครับ ปีนี้นี่นักกีฬานักชกฟิลิปปินส์นี่เข้าชิงกันแทบจะเกือบทุกรุ่นนะครับ โอ้ดูชกแล้วมั่นใจครับนิลาวัลย์ เตชะสืบ เป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับ
สายตาดีฮะ หมัดซ้ายแยบรบกวนไว้ก่อนหาจังหวะ ปล่อยหมัด ต่อย 1-2 เป็นส่วนใหญ่ครับ
ชิงเหรียญทองนะครับ ถือว่า ยกนี้ก็ทำได้ดีนะครับ หน่วยก้านของเรานี่ดีกว่านะครับ ดูครับมั่นใจเลยครับ หลบคล่องแคล่วเลยครับ ฟุตเวิร์กคล่องตัวครับจังหวะโยกหลบ สวยเลยครับ ใช้ซ้ายนำไปก่อนครับ เอาละครับเหลือไม่ถึงนาทีแล้วครับ ในยกที่2ดูแล้วของเราก็ชกแบบมั่นใจเลยครับ นี่ครับ 1-2คือรอบที่แล้วนี่ผ่านเจ้าภาพมาก็น่าจะ สบายตัวขึ้นเยอะนะครับ ทางนิลาวัลย์ 10 วินาทีสุดท้ายครับในยกที่2 มายกสุดท้ายแล้วครับ มาลุ้นเหรียญทองครับในรุ่นไม่เกิน54กิโลกรัมครับ นิลาวัลย์ เตชะสืบกับ นายูเย็นครับนักชกของเวียดนาม
สองยกเท่าที่ผ่านมานิลาวัลย์เราทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับยกที่3นี่ ก็ เปลี่ยนจังหวะในการชกนิดหนึ่งนะฮะเพื่อความมั่นใจ เดินเข้าไปแล้วก็เป็นฝ่าย ปล่อยหมัดก่อนนะครับแล้วก็สลับกับชิ่งถอยมาแล้วก็หาจังหวะที่2ดักต่อยตรง นายยูเย็นของเวียดนามก็ไม่หมดง่ายๆนะครับพยายามที่จะเดินเข้าหาเพราะรู้ว่าแต้มคะแนนเป็นรองอยู่ แต่นิลาวัลย์ก็ footwork ถอยมานะครับแล้วก็หาจังหวะโต้กลับ โอ้ 1-2 เข้าหน้าสวยครับ
กลายเป็นยกสุดท้ายที่เขาเดินเข้าใส่ครับรู้ว่าคะแนนน่าจะเป็นรองนะครับ
ครับ เข้าเป้าของเราหลายจังหวะเหมือนกันนะครับยกนี้ นายยูเย็นนั้นทำได้ดีขึ้นครับ3 นาทีสำหรับมวยหญิงเนี่ยถ้าซ้อมไม่ดีฟิตไม่ถึงจริงๆเดินไม่ไหวนะครับ แต่ว่าทั้งคู่ก็ยัง
ไม่ค่อยแสดงอาการเท่าไหร่นะครับ
ครับยังไม่ดูไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่จริงๆเหนื่อยครับ ปล่อยหมัดของนายยูเย็นนั้นส่วนมากจะคล่อมศีรษะไปหมดนะครับอ๋อมีแถมนิดหนึ่งฮะ ต้องระวังนะครับนิลาวัลย์ไม่กาดป้องกันเลยครับอาศัยสายตาอย่างเดียว30 วินาทีสุดท้ายครับของยกสุดท้ายแล้วครับ กรรมการเตือนนะครับ10 วินาทีสุดท้ายครับก่อนจะหมดยกสุดท้ายแล้วครับ ไม่มีปัญหาครับ หมดยกที่3ของการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับของมวยสากลหญิงในรุ่น 54 กิโลกรัม
ดูแล้วเรามีลุ้นกับเหรียญทองเหรียญนี้ครับดูภาพช้าดี คือกลายเป็นว่านายเย็นนี่ออกหมัดแต่ว่าไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่นี่ครับ 1-2 ของ นิลาวัลย์นะครับ ทำได้ดีครับนี่ครับกาดปิดไม่มิดครับ
เดี๋ยวมารอการตัดสินอย่างเป็นทางการของกรรมการครับ นี่ถ้าผมไปเจอ
How about a hand for both fighters?
ที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยผมคิดว่าหนุ่มเลยนะครับ นิลาวัลย์เตชะสืบ
เป็น สาวหล่อจากลำปางนะครับ
ครับผมสั้น
Rounds of exciting boxing action, we go to our scorecards.
หน้าตาดีเลยครับ
And winner via unanimous decision and gets the gold medal for women's bantamweight from the red corner,
เหรียญทองครับ
มุมแดงครับนิลาวัลย์ เตชะสืบของไทยเราคว้าเหรียญทองไปครองในรุ่น 54 กิโลกรัมหญิงครับ ยอดเยี่ยมมากครับ
ปรับลดน้ำหนักจาก 57 มาเป็น 54 ผ่านเจ้าภาพมาแล้วไม่ใช่ปัญหาครับได้เหรียญทองไปครับสำหรับนักมวยหญิงของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราพักกันครู่นี้คะแนนขึ้นมานะครับของเราดีกว่าแทบจะทุกยกเลยครับ 5-0 เลยครับ